สาวไอซ์ อภิษฎาค่ะ ล่าสุดคืนแหวนไฮโซ กิจการ 100 ล้านของไอซ์ล่าสุดคืนแหวนให้กับไฮโซแล้ว ต้องบอกว่าอาณาจักรหรูของไอซ์เองทำอะไรก็รวย ยกเลิกงานแต่งไปแล้วนะคะกับไฮโซหมื่นล้านค่ะ ทิ้งแหวนเพชรจ่าย 40 ล้าน สร้างบ้านให้กับพ่อและแม่ ก็เป็นช่วงฮอตของนางร้ายสุดแซ่บอย่างไอซ์ค่ะ ที่ช่วงนี้เห็นได้ว่าเธอเองก็อยู่รายการต่างๆ แถมล่าสุดเพิ่งประกาศความโสดเป็นหมาดๆงานนี้เธอขอเคลียร์ใจในรายการคุยแซ่บโชว์กับทางช่องวัน 31 ค่ะ ถึงเรื่องราวความรัก ก็ปุบปับรับโชคเหมือนกันนะ ไม่ได้อยากเลิก ไม่ได้อยากโสด คนเรามีความรักก็อยากทำให้ดี ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าเราเนี่ยคบกันมาสักพักแล้ว แต่ตอนนี้เป็นไปไม่ได้แล้วแหละ ก็แค่ยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่ ทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผลหมดนั่นแหละค่ะ คือทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผลอย่างที่บอก ถ้ายอมรับมันได้ มันเป็นเพราะอะไร เราก็จะดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ ก่อนจะบอกว่าตอนนี้ใช้สถานะโสด ส่วนเหตุที่ต้องเลิกลากัน ก็อย่าไปขุดคุยเลย เพราะทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกัน แต่ก็เป็นเพราะมือที่3หรือไม่ มือที่3จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเรารักกันพอ และแม้ว่าตอนนี้จะโสดนะคะ แต่ก็กลับไม่มีหนุ่มๆเข้ามาทำความรู้จักค่ะ หากภายนอกจะมองว่าเป็นเพราะตนสวย perfect เกิน อาจจะทำให้ไม่มีใครกล้ามา ไอซ์ก็บอกว่าก็ขออยากให้เป็นคนที่ใช่ชอบและอยากจะมาจีบเราจริงๆ ยังไงทางทีมงานเองก็ขออวยพรให้เธอเองเจอความรักที่ดีๆสักครั้งค่ะ